เออเราดู
สวัสดีครับผมวันนี้เรามาหาปลานะครับผมที่
แต่ชีวิต มาบ้าน
ทุ่งนาครับกลับบ้านครับ
บอกที่สิว่าผมนั่นเป็นบ้า
กลับบ้านนะครับ วันนี้ครับนี่ครับ มาพออายหลาย
เอาเสียงนั่นแหม
ๆ คนครับอยู่บ้านครับ
ที่พ่ออยู่ซุมื้อนี่บ่ได้เตรียมนะคนนี่
เอาเสียงโจไหม
ผมผมว่าวันนี้เรามาหาปลาที่ทุ่งนานะมันก็
บอก
ว่าเตรียมก็เกิน
พอดีกิน
บ่เต็มก็เกิน
คือว่าเราเปลี่ยนบรรยากาศจากกรุงเทพแล้วเราได้มาเจอสระน้ำที่นาเนี่ยผมว่ามันน่า
อ๋อไอ้หยง ดังอันนี้มันใหญ่ยาวอยู่เด้อนี่ไอ้
ปลาน่าจะสดดีนะทุกคนเดี๋ยวรอชมว่าเราจะได้ปลากี่ตัวหรือไม่ได้เลยก็เป็นได้นะ
อ้อมแล้วใส่เป็นกัน
ก็มาหลายมื้อเด้จนว่าแหล่ว่าดำเบิดแต่ว่าหัวแต่มาน้ามื้อนี่
เอาไปกรุงเทพมาเดียว
ก็นี่นะครับ พบกับดูดูนุ่นเสียงขวัญนะครับผม มาแล้วผู้จัดการนี่
ก็สั่งยัง
เออ
ยืนสั่งอย่างเดียวแล้วก็ทากินมาเนี่ย
แล้วก็พี่แฟรงค์พลเพชรครับผมหัวหน้าค่ายไก่ชื่อดังระดับประเทศไทยนี่นะแต่ว่าตียมได้กับแพ้ตลอด
เอาอีกเด้อ เออบ่มีเจ้าครับแพ้จังเดียว
เอาให้เอามาพี่โอ้ยไปเลย
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งเบิ่งกัปตันเลยวันนั้นท่านได้ไปใส่อยู่ตั้งแต่เช้าฮอดเที่ยงเลยนี่ กัปตันน่ะ
แล้ว ถ้าเบิ้งถ้าเบิ้งว่าสิได้ปลาบ่มื้อนี้ถ้าเบิ้งรวด
เออโอเคโอเคเดี๋ยวรอดูชมดูครับว่าจะได้ปลากี่ตัวครับหรือสิได้ซื้อเอาบ่
อันนั้นชื่อน้องหยังก็น้องสปันอันนี้น้องดูแลไปเลย
มาข้างล่างมันนี่
นั่นแหละไล่แต่งเชิงบ่เบิ่งข้างล่างมัน
เฮ้ยตีแล้วตีแล้วตีแล้วไปเอาเรื่องตัวใหญ่ได้แล้วนะ หลักไว้เลยนะ ไปเอาตัวนั้นก่อน
ไอ้มาเอาด่างตัวนี้ลงก่อนเฮายังไปปลด
เอาไปไปเอาอะไรกัน
อย่าเฝ้าอย่าไปปลดในน้ำมันบ่ได้นี่แหละมันสิหลุด
นี่ไง
มันนี่หลุด
นั่นหลักไว้อยู่ใกล้ๆหลักนั่นน่ะ
ได้แล้วได้ปลาตัวนึงแล้วด่างอันด่างอัน ปากเรียกลงไป อันนี้ปากสองลงลงสองปากพอเนาะ
เอาติดเหรอ ดึงแนวแบบอย่างยิน
ทายอยู่
นั่นน่ะหลักไว้อยู่นั่นน่ะดึงดึง
ไอ้แม่มาแม่มามาไปเอาเลยพุ่นน่ะมาไปเอาเลย
มันอยู่บ่ล่ะ
เอานั่นไปห่อเอา
เขาก็อยู่ตัวนี้แท้ตัวหลักแนวกันนั่น
โอ้ขาวผู้รุ่นไงผู้น่ะขาวผู้รุ่นเห็นบ่น่ะ
อ๋อมันยาวปานนี้บ่ไอ้
เห็นบ่ท้องขาวผู้รุ่นยื่นไหม
มันบ่น่าสิเกี่ยวกับอันนั้น
มาแล้ววะ
อันนี้ท้องขาวหงายยื่นไหม
โอ้ด่างใส่ฟองเนาะ
ปลาเอ้ยปลาหยังวะ
ปานไหนปานไหน
เอาเอาขึ้นเอาขึ้นทั้งนั้นรวดผมว่าแม่นครับเดี๋ยวจังไรออก
ปลาทับทิมปลาทับทิม ตัวใหญ่เลยครับขาวผู้รุ่นยื่นไหม เป็นหลังไว้เกิน
ถ้าจบคลิปนี้นี่ ไทยบ้านไม่ได้เกิดแท้
ใช่ใช่เพลงอย่างนั้นไหมกูจะเกิดวันนี้ไหม
จะเกิดวันนี้ วันนี้ก็ต้องเกิด
โอ้ยหนึ่งตัวโอ้ยเป็นไงไปเลย
เนี่ยไปยังไง
ปลากระสูบปลากระเอ้ยปลานวลจันทร์
เหมือนกัน
อ๋อนวลจันทร์นวลจันทร์
กูได้ใส่ไปเรื่อยๆโอ้ยสุยงโดดลงน้ำอีกเด้อ
อ้าว หนึ่งแต้มมาแล้วครับหนึ่งแต้ม
โอ้เกียร์ได้ไร
อย่างไร
ดังดังนั่นนี่
อย่างเลย
ดังนั่นแม่เป็นคนใส่เองนะน่ะ
ปลามีก้างเบิดประเภทปลา
เอากูใส่
ไอ้ยง
ผมมีแต่ป่าตะ
ตัวนี้เขากินสองคนเนาะเขาใส่กันสองคนน่ะ
เอาเอาปล่อยปลาไปเลยว่าเนี่ย
เดี๋ยว ตัวนี้ส่งไปลักแซมเบิร์กแต่ว่าไปให้มาลีนะไอเชียตัน ส่งไปลักแซมเบิร์กไปให้มาลีเลยตัวนี้
มารีเตะบ่
แม่น
โอปลา
เอาให้ปลาเนาะ โทรมามันอยากกินปลาทั้งบ้านไม่ได้กินน้ำแล้วมามาเลย
ว่าส่งไอ้นั่นมาลีบางนี้นั่นน่ะ
ส่งให้กัปตันนะครับ
ส่งให้กับ
พายเรือตั้งแต่เช้าแล้วยังขึ้นฝั่งไม่ได้เลยครับกัปตัน
หาทางออกบ่ได้เหรอ
เมือง
ว่าโดดลงน้ำ
คุณเมืองกองเชียร์มันนี่ โอ้กองเชียร์นี่ไม่เส
ไล่ปะ
ไล่ดู
เดี๋ยวไอ้ใส่ใส่ปากนี่แล้วก็ยังไรปาก
เรื่องเนี้ย
สิหลุด เอาขึ้นมาเลย
หลุดมือซะล่ะ
บ่น้ำออกดอกเอาไปรวด
มีเสียกว่ามา มึงในหัวเลี้ยเมียเม่นแล้วก็ทิ้งเที่ยวเมีย
เออเออ ไอ้บ่คิดว่ามันจะจมเนี่ยบ่
จมจม
มาออกมามีเสียกว่า
บ่ เอาฝานมัดใส่กับอันนั้นเอารถ
บ่หัวดอก
เดี๋ยวผมเมียนไปให้พอดีละ
ปลูกหัวบักทันไว้อยู่นะ เอาไปกินบ้านบ่ มันหล่นมันหล่นตลอดเลยนะ พอคอยมันก็หล่นแล้ว
อืม
นี่พ่อเราเฮ็ดตรงไว้
เออพอดีอุ้ยแต่ว่ามันอันนั้นเลย
เป็นพุทราสามรส ที่ว่าเขาจะขายน้ำทางที่เขามา
โอ้โอ้
แต่ว่าคัดเลือกเอาหน่อยดีๆจังซี่ กินน้ำพริกเกลือพอดีเลย
เก็บก่อน
เอออยากกินหมกทันมาเที่ยวบ้านผมนี่ เบิ่งเนื้อ เอาเริ่มต้นหรือเอานี่
เอาทั้งตัว
เอานี่น้ำละ
อืม
มันจะว่าตุ้มรสนี่หวานเนี่ย เอาตรงนี้ละพอได้กินบ้าน งามอยู่เส้น
เป็นนี่เขาบอกกันเป็นกันนี่
ไปใส่
เห็นพาพ้นตะวันไหม
เออ ผู้ใส่ดังก็ใส่ไปรวดเด้อสิกินปิ้งปลาดุกก่อนพอแล้วเมื่อย ไม่ด่างบอลแล้วอยู่บ่ทางนี่ เอาขึ้นมาแล้วบ่ได้หลายบ่ละปลา
หลมควายตัวนึงเนี่ย
ฮะ
หลมควายตัวนึงเนี่ย
ได้
เนี่ย
มันขาดบ่
ควายสร้างเนี่ยตัวอยู่
เออไอ้ทางบุญได้ยินข่าวว่าไอ้บ่กินปลามีอันปลาบ่มีเกล็ดนะ <laughs> ไอ้บ่กินปลาดุกนะเลี้ยวเบิ่งทางนี้
ไอ้ยิงเขาไปเสื้อ
เลี้ยวตะก้าง <laughs> ไอ้บ่กินปลาดุกเพิ่นบ่กล้านั่งกินน้ำเขาแม่ ไอ้บ่กินปลาดุกตัวพากันกินโลดมื้อนี้ที่ได้ไปคว้าปลาดุกเขามาไอ้เสียไปให้เขาเนี่ยแล้วไม่เห็นกินน้ำเขา
อยากอาย อยากอาย
อยากอายกินน้ำกระเจ้า
บ่รับกูกินผู้เดียว ใส่ซาดีทุกเนี่ย แล้วกูอยากเข้าบ้านอย่างน้อย
แซ่บบ่หัวหน้าปลาดุกย่างแซ่บบ่เซียนโอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอาไฟใส่อีกไหมเอาไฟมันลุก
บ่ได้ใช้อันนี้กู
อาจารย์ใส่ดังเดี๋ยวคือได้กินไก่มื้อนี่
อันนี้กูบ่ได้ตัวไฟกูขาไปบอกเขาไปใหม่เลย
ปลามันบาปมันหลายตัวกินตัวเดียวนี่แหละ
โอ้ลูกคนหล่อนดีแต่ว่าโอ้เป็นแต่
เมื่อวันนก
ได้เมียง่ายอยู่ดอก
ขาเชื้อโรคขาเชื้อโรคก็คืออันนี้
พุ่นน่ะไก่อบโอ่ง
ขาเชื้อโรคก็คือขยางยางกันเลย
ไปไอ้เชียตัน ลงไปเจ้าหอยเวลาเผาแล้ว
ขอทานแดงด้วยวันขอทานแดงด้วยวัน
ขอทานแดง เฮ็ดปลาได้กินไก่ ผู้กินปลากินไปทางพุ่นน่ะโอ้แต่ว่าไอ้ไอ้ขวัญเราคือรอแต่ว่าในกล่องไหม
เขามันแตกเลย
โอ้พม่าญาติกันเจ้า
อยู่ต้องกันมาบักหลายปี
นี่นี่
เออ
แอดมินเบิ่งคนหลกขนไก่ไว้เด้อครับผม
ปลาเมียเออเมียปลาเราเลยนะ
แม่น มาพี่สิบอกอันหนึง เพราะว่าอนาคตนี่เบิ่งไว้แล้วครับ
แม่ง
ไผสิเป็นเมียเราเนี่ยคนจิตแลนี่บ่ยัง เราลกให้เบิดเลย
แมน
ยังแต่เราใส่แหนบถอนขนไก่นั่นแหละนี่
มันจะพอคอนเทนต์นึงพอพอคอนเทนต์นึงที่นี่
จะพอคอนเทนต์เนาะ แต่เราเคยเขา
ปลาปลาดังครับปลาดังนี่ได้มาย่างตัวนี้แต่ว่าพอกินปลาดังพานกินปลาดุกบัดนี้
อ๋อคือมีเขียงหมูอยู่สัน
พุ่นน่ะปลาดุก
ปลาดุกก็ได้มากันครับปลาดุกก็หาได้กันครับ
ย่างโดย ย่างโดยเจ๊บุ๋มครับเจ๊บุ๋ม ยายเป็นมาลีแทนให้ผมเนี่ยแล้วยายลองบอกอังกฤษดู
บ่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 มึงเดินไปโลกอีหลีทุกปอบดิ
เอายายลองบอกอังกฤษดูเซฮัลโหลมาลีเออว่าอังกฤษดู
มาลีบ่มาจักเอามาอีหยังมาเอาโลดเลย
มาบุ๋มนี่ล่ะล้น
ไปไปไพ่ไปทับเลย
โอ้แมงวันขันกินได้มันดับ
ยุ่งแต่ว่าย้ำเผือก็รออยู่เด้ทำท่าเผือด้วย เออ
มันบางทีมันนั่นคนบอกแบบนี้มันดูนะมึงบอกเข้ามาได้บ่
นี่แหละครับชีวิตบ้านๆของสไตล์ ยุงยาง
มึงเอาแต่แต่คนซ้ำกันเนาะเอาลำโพงมาดูเมียเปิดเครื่องเสียงดู
เอาบางคนเนี่ย
ผมคบคนนี่บ่มีไผเตรียมจักคนนะ
นี่แต่คำบอกซื้อบ่สั่งอีหยังอ่ะ แม่นหาหาหยังอ่ะหากินบ่หมันน่ะ
พูดน่ะ
มันร้อนเด้อมันร้อน
ครัวไก่อยู่ก็อยากบ่น้ำเขา
ไก่อบโอ่ง
อัน นี่แหละตั้งแต่มาหัวแต่เห็นเฮ็ดไก่นี่แหละปลาด่างยังบ่ได้เฮ็ดน้ำเขาจักเที่ย
เฮ็ดหยังก็เฮ็ดเป็นชิ้นเป็นอันอยู่
เออ
ว่าอันเฮ็ดไปโดนๆบ่มีประโยชน์ขึ้น
ไอ้หยังเจ้าร้องเพลงแล้วปะ
ได้อยู่นี่เด้อตัวหนึงนี่ได้อยู่
เซาเซาเซาตัวนึงปลาปลาติดดอก
จูงแขนเจ้าน้ำก้นแล้วปะ
<laughs> ว่าแม่นปลาติดดอก เออเออคืออยู่ได้หลายอยู่ เสร็จแล้วบ่ครับอาจารย์
เอาอีหลีบ่รู้อีหลีดิ
ผู้ใดมาไกลอ้ายบ่เอ้อไอ้ขวัญ <laughs> เฮ้ยบ่เค็มกระจาง
โอนบ่ได้ดิ
นี่ โอ้ไฟก็พอดี
ขามันยาวโพด
มีอยู่สิ
ตัดขาออก
เอามันมันอั่นยืนลงบ่ได้เลยบ่ครับ
ตัดหน้าแข้งออกเลย แล้วก็มัดทีเลย
เนี่ยมีดอกมันยาวโพด
มึงรู้จักบ่อยู่
หัวจุ่ม